ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
เรื่องราว ทักทายหน้าฉันหน่อย
ยูฮูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ยุพา
เพื่อนชม จะได้แบบ สดชื่น สดชื่นมากมาย เรื่องราว ทักทายหน้าฉันหน่อย
ยูฮูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ยุพาหลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ ก็หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ ก็
ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้ ทุ่งหญ้าสูงจัง
หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ ก็หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ ก็
ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าท้องฟ้าแจ่มแจ่ม แจ่มมากค่ะทุ่งหญ้า กราบด้วยสวัสดีและขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบาย จริงๆวันนี้สดชื่นนะคะ เพื่อนชม จะได้แบบ สดชื่น สดชื่นมากมาย
ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
โอ้ยสะออน ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้ ทุ่งหญ้า เช้าๆเยอะเลยอ่ะ นี่เขาพาไปให้น้องวัวแล้วดูสิ มีรอยด้วย เห็นไหม โอ้ยดีงาม ดีงามอ๋อเขาคงแบบว่า พาไปให้น้องวัวแน่เลยอ่ะย่า ใช่เพราะว่าครั้งก่อนอ่ะตรงเนี้ยแบบอย่างเยอะอะค่ะ ใช่ไหมอย่าง
ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
นะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทีอะไม่แสง กราบด้วยสวัสดีและขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบาย สวนยางพารานะคะสวนยางพาราแต่ว่ามีนิดเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าเยอะๆเลยเห็นไหมโอ้ท้องฟ้าแจ่มมาก ท้องฟ้าแจ่ม ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้ เป็นไง บอกเรื่องราว ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าท้องฟ้าแจ่มแจ่ม แจ่มมากค่ะทุ่งหญ้ามากเลย บรรยากาศสดชื่น สดชื่นนะคะทักทายนะจ๊ะทักทาย ชม เป็นไง บอกเรื่องราว
หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะก็
นะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทีอะไม่แสง มากเลย บรรยากาศสดชื่น สดชื่นนะคะทักทายนะจ๊ะทักทาย ชม
ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
มากเลย บรรยากาศสดชื่น สดชื่นนะคะทักทายนะจ๊ะทักทาย ชมจริงๆวันนี้สดชื่นนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยแหละ นะอยากให้ชม อยากให้เป็น
ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
ไม่เยอะมาก นะคะ บอกเรื่อง นะคะ อันนั้น สวนป่ายางแต่ว่าไม่เยอะตรงนั้นนะไม่เยอะมีนิดเดียว สวนยางเรา ทักทายหน้าฉันหน่อย
ยูฮูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ยุพา
เพื่อนชม จะได้แบบ สดชื่น สดชื่นมากมาย
ก็ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
โอ้ยมองดูสิ ตรงนั้นก็สวนปาล์มก็โอเคอยู่นะก็พอได้อยู่ ก็เยอะแต่ก็ยังเรื่องราว ทักทายหน้าฉันหน่อย
ยูฮูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
ไม่มีอะไรมากเลยแหละ นะอยากให้ชม อยากให้เป็น ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอย่าเตียนมากเลยวันนี้
หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะก็
สวนยางพารานะคะสวนยางพาราแต่ว่ามีนิดเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าเยอะๆเลยเห็นไหมโอ้ท้องฟ้าแจ่มมาก ท้องฟ้าแจ่ม
ยุพาไม่มีอะไรมากมายก็ชมวิวบรรยากาศของทุกๆวันนะคะ ตอนเช้านะคะ
นะคะ อันนั้น สวนป่ายางแต่ว่าไม่เยอะตรงนั้นนะไม่เยอะมีนิดเดียว สวนยาง
ค่ะ
งั้นยุพาขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบด้วยสวัสดีและขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายนะคะบ๊ายบาย จริงๆวันนี้สดชื่นนะคะ ทุ่งหญ้า เช้า
ค่ะ
งั้นยุพาขอตัวลาไปก่อนนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทีอะไม่แสง ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าท้องฟ้าแจ่มแจ่ม แจ่มมากค่ะทุ่งหญ้า นะคะ อันนั้น สวนป่ายางแต่ว่าไม่เยอะตรงนั้นนะไม่เยอะมีนิดเดียว สวนยาง โอ้ยสะออน ทุ่งหญ้า เช้าเช้า โอ้ยสะออน ไม่มีอะไรมากเลยนะ อยากให้ชม อยากให้เป็น กราบด้วยสวัสดีและขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบาย ไม่มีอะไรมากเลยนะ อยากให้ชม อยากให้เป็น
หลอดเงินนะคะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะ ขอบคุณที่ ชมคลิปเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะก็
จริงๆวันนี้สดชื่นนะคะ ทักทายนะจ๊ะมาอีกแล้วฉันมาอีกแล้ว เธอหญ้าเตียนมากเลยวันนี้ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าท้องฟ้าแจ่มแจ่ม แจ่มมากค่ะทุ่งหญ้า เป็นไง บอกเรื่องราว เพื่อนชม จะได้แบบ สดชื่น สดชื่นมากมาย สวนยางพารานะคะสวนยางพาราแต่ว่ามีนิดเดียวตรงนี้ก็